เดี๋ยวเราไปทานพิซซ่ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไอจะพาทุกคนนะคะมาดูรีวิวร้านคาเฟ่ที่เปิดใหม่ที่หนองคายนั่นเองค่ะ ร้านคาเฟ่นี้นะคะ ชื่อว่าร้านคาเฟ่สบายใจคาเฟ่แคมปิ้งนั่นเองค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะเปิดใหม่ค่ะ ทุกคนตั้งอยู่ที่ตำบลหาดคำนั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะห่างจากตัวเมืองนะคะ หกจุดห้า กิโลเท่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในพร้อมกันเลยค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะ ก็เย็นสบายมากเลยค่ะ เขาจะมีดนตรีให้เราแบบฟังเพลงชิลๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันเลยนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะเขาจะมี คิว อาร์ code ในการสั่งอาหารด้วย เวลาเราจะสั่งอาหารนะคะ เราก็แค่สแกนตรง คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไอจะลองดูนะคะว่าการสั่งอาหารของร้านนี้เขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ไอขอไปสั่งอาหารก่อนนะคะ ทุกคนคะคาเฟ่นี้นะคะ ติดกับริมโขงด้วยค่ะ ริมโขงของเราตอนนี้นะคะ ก็คือสวยมากเลยค่ะ ทุกคนน้ำเยอะมาก นั่นคือฝั่งลาวนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ โอ้โห ในนี้ก็แอบร้อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันเลยค่ะ นั่งมาค่ะ นั่งมากลางแดดมากเลย ร้านนี้นะคะเขามีที่นั่งนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะคะ แล้วอีกอย่างนะคะเขายังมีที่นั่งเป็นฟางด้วยค่ะนู่น บรรยากาศริมโขงเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะออกแนวคันทรีเลยค่ะบรรยากาศก็แอบร้อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามาเร็ว ถ้ามาตอนกลางคืนนะคะ ก็คือบรรยากาศดีมาก ยิ่งเป็นหน้าหนาวนะคะ ทุกคนแบบ บรรยากาศแบบเป็นใจมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือร้อนมากเลยค่ะ <laughs> ไม่ไหว ตอนเย็นนะคะเขาก็จะมี ดนตรีสดแล้วก็ มีเมนูปิ้งย่างหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นสำหรับมื้อเย็นนะคะ ทุกคนเป็น สำหรับปิ้งย่างค่ะ แล้วเขายังมีเครื่องดื่มมากมายเลยค่ะ นี่ เครื่องดื่มเยอะมาก เราสามารถเลือกเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ทีเด็ดเลยค่ะทุกคน ขนมเค้ก เบเกอรี่ ทีเด็ดมาก ทีเด็ดเลยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะยังมีเมนูกาแฟน้ำชาแบบให้เลือกได้หลายอย่างเลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องทำกาแฟ
ไหน
เครื่องทำน้ำชานั่นเอง
กาแฟสดเหรอ
ใช่แล้ว ร้านนี้เขาทำกาแฟสดด้วยค่ะ การสั่งอาหารของร้านนี้นะคะ เขาจะเป็น คิว อาร์ code ให้ให้เราสแกน แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้ในโทรศัพท์เลยค่ะ ถ้าหากใครอยากร้องเพลงตอนเย็นนะคะ ก็สามารถ มาร้องเพลงได้เลยค่ะ
ไหนลองให้ดูสิ
ร้องไม่เป็น <laughs> ร้องไม่เป็นเพลงอะไรไม่รู้ ไปกันค่ะ ตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
Auto-Tune จูนกีตาร์อยู่
เขากำลังจูนดนตรีสดจะเล่นตอนประมาณกี่โมงคะ
อ่าห้าโมงเย็น
ดนตรีสดนะคะ จะเริ่มที่ห้าโมงเย็นค่ะทุกคน
เดี๋ยวพี่เขาจะร้องให้ฟัง
โอ้โห อ๋อยังยัง
<laughs> อ๋อยังไม่ได้
test test ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เทสก่อน
บรรยากาศดีมาก อันนี้นะคะคือผู้ช่วยตากล้องของเราค่ะ
ไหนหันหน้ามาเข้าแดดสิ
คนนี้นะคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
<laughs>
น้องอะไร น้องฟ้าลั่น
ร้านนี้นะคะเขามีที่นั่งหลายโซนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนทางนู้นกันเลยค่ะ บรรยากาศร้อนมาก ร้อนไม่ไหว หน้าก็คือไหม้ไปแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าร่มกันเลย บรรยากาศดีมาก มาตอนกลางคืนแบบ number one เลยค่ะ มาช่วงประมาณเย็นๆ ประมาณห้าโมงอ่ะ โอเค อุ้ยน่ารักทุกคน น่ารัก น่ารักไม่ไหว <laughs> น่ารักไม่ไหว ตอนนี้นะคะเรารออาหารกันอยู่ค่ะ เมนูแรกของเรานะคะนี่ ยำสบายใจค่ะ ชื่อเมนูเหมือนชื่อร้านเลยค่ะ ได้เยอะมาก น่ากินมาก น่ากินไม่ไหว เดี๋ยวเรารอดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ
เอ๊ะ
เมนูที่สองมาแล้วนะคะ นี่เฟรนช์ฟรายทอดร้อนๆเลยค่ะ
มันคืออะไร
น่ากินมาก ได้เยอะด้วย หอมมาก เมนูที่สามของเรา พิซซ่า หน้าใหญ่เท่าอายเลยค่ะ นี่เมนูที่สี่มาแล้วค่ะ ข้าวผัดทะเล ใช่ไหม ใช่ ข้าวผัดทะเล กุ้งดูค่ะ กุ้งเน้นๆ ปลาหมึกเน้นๆ เมนูสุดท้ายของเรา ไส้กรอกเบคอน น่าทานมากค่ะ น่าทานทุกเมนูเลย ตอนนี้ไอพร้อมมากเลยค่ะ เราไปลุยอาหารกันเลยค่ะ นี่นะคะมัทฉะชาเขียวทางร้านเขาแถมให้เรา น่ากินมาก
มาจากประเทศอะไรครับ
ค่ะมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
ครับดูครับใครจะใกล้เอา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  ไปแล้ว
ตอนนี้นะคะ ทางร้านก็มีนักร้องมาซ้อมดนตรีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นักร้องของทางร้านเขามาแล้วค่ะ
ต่อไหม
น่ารักมาก <laughs> อุ๊ยกลัวเขิน
ตบมือตบมือตบมือ
โอเคค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงรอรอเครื่อง
แล้วนั่นก็ นักดนตรีนะคะ น่ารักมาก <laughs> หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันแล้วนะคะไอก็อยากจะรีวิวทั้งร้านทั้งอาหารนะคะ ก็คือ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เยอะมากๆ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ ถ้าให้คะแนนกับร้านนะคะไอให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ บรรยากาศแบบดีมาก ทางร้านเขานะคะมี signature ก็คือเป็นพิซซ่านะคะทุกคน แป้งพิซซ่าเขาทำเองสดๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมานะคะร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหาดคำค่ะ ก็คือถ้าจากในเมืองนะคะเข้ามาถึงนี่ก็ใช้เวลาประมาณ หก กิโล ร้านนะคะ ชื่อสบายใจแคมป์คาเฟ่ค่ะ ถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ชอบบรรยากาศรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ แล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่สนใจนะคะ อยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาว ก็สามารถสแกนได้ที่ ติ๊งได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วรอดูนะคะว่าวิดีโอหน้าไอจะพาไปรีวิวที่ไหน ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ